วันนี้แล้วนะคะทุกคนวันนี้แล้วนะเรามีนัดกันแบบจริงจังนะคะวันอังคารที่ 28 พฤษภาคม 2567 การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 ในสนามที่ 2 กำลังจะเริ่มขึ้น คู่แรกที่ประเดิมการแข่งขันในสนามที่ 2 ก็คือคู่ของทีมชาติไทยนะคะวันนี้ไทยจะเจอกับโดมินิกันณเวลานี้อันดับของไทยอยู่ที่อันดับ 14 ของโลกนะ World Ranking นะคะ 14 ของโลกโดมินิกันอยู่อันดับที่ 9 ของโลกค่ะสาวไทยตอนนี้มี 199.90 คะแนนโดมินิกันมี 298.94 คะแนนค่ะผลแพ้ชนะนะคะถ้าวันนี้เราชนะโดมินิกันไม่ว่าจะชนะ 5 เซตก็ตามแต่นั่นแหละค่ะเราจะคะแนนบวก 10.2 ขั้นต่ำเลยนะ ถ้าชนะ 3-1 12.7 ชนะ 3-0 15-2 เรียกได้ว่าเป็นคะแนนที่บวกเยอะมากคือตอนนี้สาวไทยอยู่อันดับที่ 14 ใช่ไหมเบลเยียมอยู่อันดับที่ 203.29 ที่จริงเบลเยียมไม่ได้แข่งนะคะแต่เพราะสาวไทยทำคะแนนถูกหักลบลงมาเองในสนามแรกก็เลยทำให้เบลเยียมเนี่ยขึ้นไปอันดับ 13 ดังนั้นเนี่ยคะแนนเบลเยียม 203 ไทย 199 ถ้าวันนี้ชนะโดมินิกันขึ้นชื่อว่าชนะ 5 เซตก็ได้คะแนนเราจะเพิ่มขึ้นและขึ้นไปอยู่แซงหน้าเบลเยียมไปอยู่แทนที่ของไทยในอันดับเดิมนั่นก็คืออันดับที่ 13 นะคะยังไงสาวไทยก็อยากชนะในนัดแรกอยู่แล้วค่ะ FIVB ก็ทำข่าวขึ้นมาว่าอยากให้ไทยชนะนะไทยก็มีโอกาสที่จะชนะได้เหมือนเป็นกำลังใจให้สาวไทยละค่ะแต่ถ้าถามว่าโดมินิกันยอมแพ้ไหมแอนรู้สึกว่าถึงแม้ว่าโดมินิกันจะได้ตั๋วไปโอลิมปิกแล้วนะคะได้ตั๋วตั้งแต่การแข่งขันในปลายปีที่แล้วรอบคัดเลือกโอลิมปิกเลยแต่โดมินิกันก็ไม่น่าจะยอมเสียคะแนนให้ไทยขั้นต่ำ10คะแนนขนาดนี้คือถ้าโดมินิกันแพ้ไม่ว่าจะแพ้5เซตนะคะทุกคนยังไงคะแนนก็ถูกหักลบเท่ากับที่เราชนะดังนั้นขั้นต่ำเนี่ยถ้าโดมินิกันขึ้นชื่อว่าแพ้ขั้นต่ำโดมินิกันจะถูกหักลบ 10.2 เลยนะคะ 10.02 เลยนะก็ไม่แน่ใจเลยว่าโดมินิกันจะเล่นรูปแบบไหนจะเล่นผ่อนๆหรือเปล่าเท่าที่ดูการแข่งขันของโดมินิกันในทุกๆแมตช์เนี่ยที่ในสนามแรกเนี่ยแอดก็มองว่าก็ไม่ได้ใส่ยับขนาดนั้นรวมถึงสถิติที่แอดได้ทำไปแล้วที่ดูสถิติในสนามแรกของทั้งสองทีมเนี่ยสาวไทยอ่ะสถิติค่อนข้างมีอันดับที่ดีกว่าโดมินิกันทุก skill ยกเว้นอันดับของเกมบล็อกที่โดมินิกันจะมีเหนือกว่าไทยและโดมินิกันแทบไม่ผิดพลาดเลยในการแข่งขันสนามแรกนะผิดพลาดน้อยมากส่วนสาวไทยผิดพลาดเยอะมากแต่ skill ทุก skill ดีกว่านึกออกไหมดังนั้นอ่ะข้อผิดพลาดของสาวไทยอ่ะจะต้องพยายามทำให้ไม่มีเลยอะนะคะถึงจะสามารถสูสีและมีสิทธิ์มีโอกาสเอาชนะโดมินิกันได้การชนะของสาวไทยในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเนี่ยถ้าชนะโดมินิกันจะถือว่าเป็นการชนะครั้งแรกของรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL ในประวัติศาสตร์เลยนะ ถ้าชนะครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยที่ไทยเอาชนะโดมินิกันในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกถามว่าสาวไทยเนี่ยใกล้ๆกันที่ผ่านมาอะไรแบบเนี้ยเคยชนะโดมินิกันไหม ล่าสุดเราชนะรายการชิงแชมป์โลกนะคะ ในปี 2022 เนี่ยเราชนะโดมินิกันในรายการชิงแชมป์โลก ปี 2022 ที่ผ่านมาเองนะ คือเมื่อ 2 ปีที่แล้วเองนะ ชนะ 3-2 เซตก็ยังจำติดตาอยู่เลยว่า เฮ้ย เราก็ชนะโดมินิกันนี่ เราก็ชนะได้นี่ อะไรแบบเนี้ย ใน 2023 ปีที่แล้วเราไม่ได้เจอกับโดมินิกัน ดังนั้นล่าสุดอะเราชนะ 2022 2023 เราไม่ได้แข่งไม่ได้เจอเขา ปีนี้ก็ถึงบอกไงว่า มันก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ สถิติก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ไปกว่าเขา อยู่ที่การลดข้อผิดพลาดของตัวเองของตัวไทยเองเลยว่าจะเป็นยังไงณเวลาเนี้ยเกมการกีฬามันมีแพ้มีชนะอยู่แล้วค่ะ แต่แอดรู้สึกว่าตอนนี้ที่แฟนๆวอลเลย์บอลอยากดู แล้วก็แอดก็อยากเห็น และเชื่อว่าแทบจะทั่วโลกอะรวมถึง FIVB เองก็อยากเห็นคือฟอร์มของไทยค่ะ ที่มันอาจจะดีกว่านี้ ที่มันอาจจะเคยเล่นกันสนุกกว่านี้ แฟนๆรับรู้ได้แอดเชื่อเลยว่าแฟนๆรับรู้ได้ว่าสนามแรกมันเป็นอย่างไร และสนามที่2สิ่งที่อยากให้เป็นมันควรจะเป็นอย่างไร ดังนั้นก็เป็นกำลังใจค่ะ ตำแหน่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดตอนนี้ก็คงจะไม่พ้นมือเซตอย่างนุกนิกณัฐนิชาใจแสนและเซตเตอร์ดาวรุ่งอย่างน้องเนยกนกพรแสงทองนะคะ เชื่อเลยว่าทั้งคู่กดดันมากๆมากจริงๆ ขนาดนุกนิกในสนามแรกแพ้เกาหลีนุกนิกถึงขั้นร้องไห้ขนาดนั้น ถ้าสนามที่2นี้นุกนิกสมมตินะ สมมตินุกนิกแบบอาจจะทำอะไรไม่เข้าตาตัวเองนะ ในตัวของนุกนิกเองนุกนิกอาจจะกดดันตัวเอง โอ้โหกำลังใจของนุกนิกก็จะยิ่งหดหายลงไปอีกนะคะ ดังนั้นอยากให้แฟนๆเนี่ยเป็นกำลังใจให้เซตเตอร์ทั้งสองคนด้วย รวมถึงเป็นกำลังใจให้สาวไทย สนามสองนี้เราเรียกได้ว่าเอาตัวปึกๆไปนะคะ มีโอกาสที่เกมจะสนุกมากขึ้น มีโอกาสที่เกมจะสูสีมากขึ้น ผลคะแนนมีโอกาสที่จะชนะได้มากขึ้น ต้องพูดแบบนี้นะ วันนี้ห้ามพลาดนะคะ วันอังคารที่ 28 พฤษภาคม 2567 วันนี้จะเริ่มการแข่งขันเวลาบ่าย 3 โมงเย็นนะ 15 นาฬิกาทางช่อง 7 HD เนี่ยเปิดหน้าจอทีวีได้เลย ช่อง 7 จะเริ่มวิเคราะห์เกมตั้งแต่บ่าย 2 โมงครึ่ง แต่เริ่มการแข่งขันจริงๆบ่าย 3 โมงตรงนะคะ ช่อง 7 ถ่ายทอดครบเลย ไม่ว่าจะเป็นทีวีค่ะ กดช่อง 7 เลยนะ แล้วก็แอปพลิเคชัน Bugaboo ใครอยากดูผ่าน iPad มือถือโหลดแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชัน Official ของทางช่อง 7 Bugaboo ดูได้สดเหมือนกันเลย รวมไปถึงเว็บไซต์ช่อง 7 HD ก็ดูได้ ถ้าใครอยากดูแบบ โอ้โห เขาเรียกว่าไม่มีโฆษณาคั่นไม่มีอะไรเลยก็ดูผ่านแอปพลิเคชันวอลเลย์บอลทีวีแต่ต้องสมัครสมาชิกรายเดือนนะคะมาค่ะวันนี้เราจะมาสร้างประวัติศาสตร์ไปพร้อมๆกันก็หวังว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของไทยที่มีโอกาสชนะโดมินิกันได้ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะคะ อาจจะเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกก็เป็นได้นะคะในวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะไม่ต้องกดดันตัวเองไม่ต้องกดดันนักกีฬาดูเกมกีฬาให้มีแพ้มีชนะดูฟอร์มนักกีฬาดีกว่าว่าจะกลับมาหรือเปล่าเราจะมีการจอยกันในสนามมากน้อยแค่ไหนมีการยิ้มให้กันเหมือนการแข่งขันปีที่แล้วที่แฟนๆชอบเหมือนการแข่งขันในปี 2022 ที่สาวไทยชนะเยอะมากๆรอดูแบบนั้นค่ะว่าจะหวนกลับมาไหมในสนามที่ 2 นี้ประเดิมนัดแรกไทยโดมินิกันวันนี้นะคะบ่าย 3 โมงเย็นคิดว่าอย่างไรมีโอกาสได้เซตบ้างไหมไทยควรจะเล่นแบบไหนควรจะเล่นเร็วมากๆไหมเกมบล็อกควรจะมาไหมหรือควรป้องกันตัวเองจากโดมินิกันในจุดไหนวิเคราะห์เกมไปพร้อมๆกันค่ะเล่าสู่กันฟังได้เลยทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งค่ะและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL 2024 วันนี้นัดแรกของสนามที่ 2 ไทยโดมินิกันบ่าย 3 โมงเย็นทางช่อง 7 HD บักกาบูและวอลเลย์บอลทีวีค่ะ
ก็ได้มาซ้อมสนามจริงค่ะ ก็รู้สึก โอเคค่ะ ได้มาปรับสนามด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เรื่องของสายตาการเซตบอลการตีบอลอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาซ้อมเพิ่มเติมการเข้าระบบอะไรค่ะ ให้มากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ เหมือนกันค่ะ ก็เหมือนกับว่าเรามาปรับตัว มันโชคดีตรงที่ว่าตอนนี้เราปรับตัวแค่1 ชั่วโมงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะก่อน เพิ่มขึ้นไปอีก1 ชั่วโมงอะ
แล้วเพิ่มขึ้น 1 ชั่วโมง